พระสูตรต่อมานะว่าในเรื่องของ ธรรมอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจซึ่งมันหาได้ยากในโลกและเป็นสิ่งที่ เอื้นว่าทุกๆคนเลยแหละนะต้องการแล้วก็อยากจะได้ ทำทั้งห้าอย่างนี้ ล้วนแล้วแต่น่าปรารถนาน่าฮักใคร่แล้วก็น่าพอใจด้วย นะ ครั้งนั้นท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีนะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบอภิวาทแล้วนั่งในที่สมควรส่วนกลางหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีว่า ดูราคหบดี ธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าฮักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ห้าประการเป็นแนวใดคือ อายุหนึ่ง วรรณะหนึ่ง สุขหนึ่ง ยศหนึ่ง สวรรค์หนึ่ง กหบดีธรรมห้าประการนี้แหละน่าปรารถนาน่าฮักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราไปถามแล้วเนาะใครๆก็ตาม ตายไปเนี่ย ปรารถนาอยากจะไปใส่ทุกคนจะบอกว่าเป็นไปสวรรค์กันหมดเลย โดยส่วนมากนะจะเป็นกันอย่างนั้น นะ บ่มีใครอยากจะไปทางที่มันบ่ดีหรือว่าตกต่ำ ทุกคนปรารถนากันอยากจะไปสวรรค์ เห็นว่าถ้าเห็นว่าทำตัวเนี้ยมันน่าปรารถนาน่าฮักใคร่แล้วก็น่าพอใจ ถ้าตอนยังบ่ตายเนี่ยปรารถนายังนะอันดับแรกก็คืออายุยืน บ่อยากตายง่ายเพียเห็นไหมอายุยืน ข้อต่อมาก็คือวรรณะความสวยความงาม นะยศสั้นตำแหน่งต่อมาก็ยศเห็นไหม เมื่อได้มาแล้วก็ยังจะได้ยังสุข ขอให้เขาเนี่ยพึงพร้อมด้วยสุข มีความสุขที่มากล้น นะ สุดท้ายเมื่อตายไปก็ขอให้ได้ สวรรค์ นะก็คือทางไปที่มีแต่ความสุขนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่บ่มีไผฮู้เลยว่าต้องสร้างเหตุแบบใดให้ได้มาซึ่งธรรมอันที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจนี่ มีแต่พากันปรารถนาเอาอ้อนวอนเอาห้องขอเอา นะนี่คือเรื่องที่มันแปลกนะ ธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ น่าพอใจนะหาได้ยากในโลกเฮาบ่ได้กล่าวว่าจะพึงได้มาเพราะเหตุแห่งการอ้อนวอนหรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนา ถ้าธรรมห้าประการนี้นะฮะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกนี้นะ จักได้มาเพราะเหตุแห่งความนะอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาแล้วนั้น ในโลกนี้ไผหนอจะเสื่อมจากสิ่งใดได้ นะ ดูราคหบดีอริยสาวกผู้ต้องการอายุบ่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินในอายุ หรือแม้แต่เพราะเหตุแห่งอายุ เหตุก็คือที่ที่สร้างมาให้ได้มาซึ่งอายุนะ อริยสาวกผู้ต้องการอายุเพิ่งปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อความได้มาซึ่งอายุ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุที่พระอริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้อายุ อริยสาวกผู้นั้นย่อมได้อายุ ทั้งที่เป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะบ่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินในวรรณะ หรือแม้แต่เพราะเหตุแห่งวรรณะ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะเพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะ เพราะปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อวรรณะ ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ซึ่งวรรณะ อริยสาวกนั้นย่อมได้ซึ่งวรรณะทั้งที่เป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการสุขบ่ควรอ้อนวอนและเพลิดเพลินในสุขหรือแม้แต่เหตุแห่งความสุข อริยสาวกผู้ต้องการความสุขจงปฏิบัติปฏิปทาเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ซึ่งความสุข อริยสาวกนั้นย่อมได้สุขทั้งที่เป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการยศ เขาบ่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินในยศหรือแม้แต่เหตุแห่งยศ อริยสาวกผู้ต้องการยศ จงปฏิบัติปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อได้มาซึ่งยศ และเพราะปฏิบัติซึ่งปฏิปทานะที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วเนี่ย ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่ง ยศ ที่อริยสาวกนั้นต้องการ เขาย่อมได้มาซึ่งยศทั้งที่เป็นของอันเป็นทิพย์และก็เป็นของมนุษย์ สุดท้ายเนาะอริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์เขาบ่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินในสวรรค์ หรือแม้แต่เพราะเหตุแห่งสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นต้องการ เพึงปฏิบัติปฏิปทาเพื่อไปซึ่งสวรรค์ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งสวรรค์ อริยสาวกนั้นย่อมได้ซึ่งสวรรค์ ทั้งที่เป็น ทิพย์และก็เป็นของมนุษย์ นี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนทั้งห้าข้อเนี่ยพระเจ้าเพิ่นห้ามเลยชัดเจนเลยบอกว่า คันอยากได้ อายุก็บ่ควรอ้อนวอน คันอยากได้วรรณะก็บ่ควรอ้อนวอน อยากได้ สุขนะก็บ่ควรอ้อนวอน อยากได้ยศก็บ่ควรอ้อนวอน อยากได้สวรรค์ก็บ่ควรอ้อนวอน เห็นไหมเนี่ย เพราะมันบ่ได้มาเพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน ถ้าหากว่าอ้อนวอนและปรารถนาเอาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าบ่มีไผเลยในโลกนี้จะเสื่อมจากสิ่งใดได้เลยเพราะว่าอย่าง ก็ทุกคนปรารถนาแล้วก็อ้อนวอนได้หมด นะบ่มีที่สิ้นสุด นะเขาก็จะได้ถ้าอ้อนวอนแล้วมันได้นะนะ แต่ก็เพราะเหตุที่ว่า มันบ่ได้อย่างนั้น พระเจ้าจึงบอกชัดเจนว่าถ้าบุคคลใดอยากได้อายุต้องปฏิบัติปฏิปทาที่ได้มาซึ่งอายุ อยากได้ วรรณะ นะอยากได้ สุขอยากได้ยศอยากได้สวรรค์ ต้องปฏิบัติปฏิปทาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ มีอย่างแน่ปฏิปทาของมัน ทาน นะเริ่มเริ่มต้นเลยอันดับแรกๆนะก็คือทาน ผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้ฐานะห้าประการเห็นไหมอายุวรรณะสุขนะยศและก็อธิปไตยทั้งที่เป็นทิพย์และก็เป็นของมนุษย์ ข้อต่อมาก็คือการรักษาศีล เห็นไหมเนี่ย แล้วก็การเจริญสมาธิภาวนาซึ่งเป็นเหตุทางมาแห่งบุญอยู่แล้ว ตามลำดับของมัน ส่วนผู้ปรารถนาอายุนะ วรรณะยศ เกียรติศักดิ์นะหรือสวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจ เพิ่งทำความบ่ประมาทให้ยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความบ่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้บ่ประมาทแล้วย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้นั่นก็คือ ประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและก็ประโยชน์ในสัมปรายภพ ผู้มีปัญญาท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะเขาบรรลุถึงประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ปัจจุบันเขาก็ได้ เหตุให้ได้มาซึ่งความอยู่เป็นสุขนั่นแหละนะประโยชน์ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ ประโยชน์ทั้งในสัมปรายะก็คือภพต่อไป นี่คือพระสูตรเนาะเหตุที่เหตุ ให้ได้มาซึ่งความปรารถนา เสื่อมต่อไปในพระสูตรหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเพิ่นได้ตัดนะ สัดส่วนของทานแล้วก็ศีลแล้วก็ภาวนาถ้าผู้ใดไปอ่านจริงๆแล้วจะเห็นแง่มุมของมันที่พระเจ้าเพิ่นตัดเอาบอกเอาไว้นะชัดเจน นะเพิ่นบอกเอาไว้ชัดเจน เพิ่นบอกว่าถ้าเขาเจ้า นะ ให้ทานมีประมาณน้อย หรือว่า รักษาศีลมีประมาณน้อย ก็จะได้เหตุสู่ความเป็นมนุษย์ชั้นต่ำ เห็นปะ รักษาศีลพอประมาณให้ทานพอประมาณก็ดีแน่ นะ แต่ว่าทั้งหมดนั้นน่ะที่เขาเจ้าปรารถนา นะอยากจะไปเกิดเป็นบุตรของกหบดีก็ตามกษัตริย์ก็ตามนะพระมหาศาลก็ตามเทวดาสั้นจาตุมยามาดุสิตอย่างขึ้นมาตามลำดับก็แล้วแต่ จะสำเร็จได้ก็คือจิตต้องบริสุทธิ์ จะเป็นเหตุให้กับเจ้าน่ะสำเร็จความปรารถนาได้ จิตจะบริสุทธิ์ได้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าเขาต้องรักษาศีล นั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดบ่รักษาศีลเนี่ยจิตจะบ่บริสุทธิ์เลย อ่าศีลเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ให้จิตของเรานั้นน่ะมันบริสุทธิ์ได้ เมื่อจิตของเรามันบริสุทธิ์แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถยังความปรารถนาของเราให้มันสำเร็จได้ นะให้มันสำเร็จได้ ถ้าบ่อย่างนั้นมันก็จะบ่สำเร็จนะ